ครับตอนนี้เราจะไหว้เต่างอยกันนะครับตอนนี้อยู่กับน้องต้อมนะครับหนุ่มสกลนครโอ้โหอายุ 24 25 ปีสูง 101หล่อมากเลยอ่ะถือพี่หน่อยเดี๋ยวพี่จะไปถ่ายถือนะอ่ะมันไปแล้วนะอ่ะเป็นคลิปมาเลยมา
ครับโอเคได้ได้ ได้ครับผม ได้ได้ไปไป
มาดู
ครับ
ที่เริ่มกำลังจะ
น้องบอลบอกว่าคนนี้หล่อกว่า
ไหว้เลยนะครับ
เอ๊ะ
มาดูกันก่อนนะครับ
ใครก็ได้
ไม่ต้องถอดก็ได้นี่เอานั่งรีวิวถอดลำบากไม่ต้อง ตรงนี้เอาป้าถอนมานั่งกับป้าถอน
อันนี้ พี่อุ๊บถ่ายอะไรเนี่ย
เฮงเฮงปังปังอรังปุริเย่ นะ ดังๆกันนะสุขภาพสมบูรณ์แข็งแรงแล้ววันนี้ขอให้ทุกคนโชคดีมีชัยเย็นนี้นะเฮงเฮงรวยๆกันเดี๋ยวเราก็เฮกันอันรีบไหว้ดีไปไหนยังอธิษฐานไม่เสร็จเลย เอา ไป เอาแต่อธิษฐานกันเลย คุณสมยศออกเสียงหน่อย
สาธุขอให้เพลงพญาเต่างอยของเราดังๆรวยๆยอดวิวทะลุล้านขอให้มีคนชอบสาธุขอบคุณพี่บุ๊คขอให้พวกเฮงๆรวยๆดังๆเช่นเดียวกันครับน้องป๊อปปี้
ดังๆกันนะเฮงๆนะได้ตำแหน่งนะรวยๆกันนะเย็นนี้โชคดีแล้วนะเดี๋ยวจะมาอีกอ่ะไปโอเค
ไปรีบไป
ร้อนดูฝากไปให้โอเคไหมไปเอาไปให้ อ่ะมาต่อกันไหมฮะอ่ะเดี๋ยวดูถ่ายที่หน่อย มืดไหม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 
มันอยากมืดอยู่หน่อยพี่
มืดนะตอนนี้มาฝั่งนี้ฝั่งนี้มืดครับตอนนี้ฝั่งนี้ฝั่งนี้ฝั่งนี้
เดี๋ยวจะไปฝั่งนู้น
แต่เห็นเตางอยไหมเห็นเตางอยตรงนี้ มืดไหม มืดไหม
โอเคพอได้ครับพี่
เห็นเตางอยไหมเห็นเตางอยไหม เห็นครับเห็น
เห็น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 ครับ
ครับ ก็วันนี้มาพญาเต่างอยเป็นครั้งที่จำไม่ได้แล้วนะแต่ก็จะมาเรื่อยๆถึงจะดังแค่ไหน
ครับผม
ถึงจะไม่รวยร้นฟ้าแต่ก็ยังจะมาเพราะว่าเราเป็นลูกศิษย์พญาเต่างอยนะฮะก็ขอขอบคุณยูทูบเบอร์ทุกท่านนะครับให้สุขภาพสมบูรณ์แข็งแรงและเย็นนี้มีข่าวดีกันด้วยและที่สำคัญคือพออยู่ตรงนี้ มาฝั่งนี้มาฝั่งนี้อยู่ตรงนี้มาอยู่ตรงนี้ และที่สำคัญนะผัวรักผัวหลง
อุ้ย
ผัวไม่มีนอกใจขอบคุณผักหวานเขาไปเก็บผักหวานบนภูเหล็กไฟมาให้โอ้โหสุดยอดมากนะแต่งหน้า200นี่มันนักเอกละครลิงอะ <laughs> สวยสวยพูดเล่นป้าถอนเป็นกัลยาณมิตรที่ดีมากก่อนนะครับถึง ก็จะไปหากันบ่อยๆเนาะเดี๋ยวเราไปหากันบ่อยๆแล้วเดี๋ยวเราไปภูเหล็กไฟกันแล้วไปร่วมเดี๋ยวไปลำอะไรกันนะต้องไปกันนะโอเคนะเดี๋ยวขับรถซาเล้งพาเที่ยวหน่อยนะถ้ามีเวลานะครับโอเคครับเราอ่ะเข้ามาด้วยเลยครับมัน ตรงนี้ ครับมันตรงนี้
ตั้งพอถอนอ่ะ
ครับนี่คือนักร้องนะครับเพลงพญาเต่าคอยน้องท็อฟฟี่ทิติพงศ์นะครับสวัสดีหน่อย
สวัสดีครับท็อฟฟี่ที่โปงนะครับผลงานเพลงใหม่เลยเพลงพญาเต่าคอยนะครับซึ่งมาจากพญาเต่างอยแหละ
ฝากผลงานหน่อย ครับ
แต่ก็ต้องเปลี่ยนนะครับเพราะว่าเนื้อหาบางช่วงบางตอนนะครับเขาขอให้เปลี่ยนนะครับมันแรงไปก็เลยต้องเปลี่ยนนะฮะแต่
แรงไป ครับครับ ครับครับ
ก็ไม่เป็นไรเราทำตามหน้าที่ของเรา
ครับ
นะครับให้ดีที่สุดก็พอแล้ว
ครับ
ก็ต้องขอขอบคุณทุกคนนะครับที่เป็นกำลังใจให้ท็อปแล้วก็ขอฝากเพลงผลงานเพลงพญาเต่าคอยนะครับที่จะออกล่าสุดนี้นะครับ ให้อยู่ในอ้อมอกอ้อมใจของแฟนเพลงทุกคน
ครับ
นะครับ ครับ
นางเอกใหม่ของพี่อุ๊บวัยเท่าไหร่40กว่าแล้วพูดมีอะไรจะฝากฝังประชาชน
ฝากช่อง YouTube ไหม
ค่ะ
มีอะไรบ้างผลงานอะไรบ้างคุณป้าถอนขาเดี๋ยวเปลี่ยนเป็นถอนสีมณีเด้งที่ไม่ต้อง อย่างสุดฤทธิ์อ่ะฝากผลงาน
โอ้ฝากช่อง YouTube ป้าถอนและลุงมกด้วยนะคะเด้อ
ฝากอย่างอื่นบ้างเตะฝากแต่ช่องปีหนึ่งแล้วฝากอย่างอื่นบ้าง
ใจเย็นบ้าง
ฝากเนื้อฝากตัวด้วยนะคะ
แล้วดังดังแล้วจะลืมฉันจะลืมหมอปลาลืมคุณน้ำฟ้าไหม
ไม่ลืมค่ะ
จริงนะถ้าลืมนะฉันจะไม่มาเธอไม่เลยอ่ะในแบบน้องใหม่ต้อมจัน
จ้ะ
สวัสดีครับ
ฉายอ่ะฝากผลงาน
ต้อมนะครับสิทธิชัยฐานทองดีก็เป็นตัวแทนจังหวัดสกลนครประกวด
หนุ่มสกลนครของดีสกลนครดูแต่ใหญ่ยาว ใหญ่
มิสเตอร์แลนด์สเคปนะครับก็จะประกวดในวันที่ 21 นี้นี่ครับ 21 มีนานะครับที่โทรคมนาคมกรุงเทพนะครับ
ให้กำลังใจ
ก็เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ ตัวแทนจังหวัดสกลนคร
ครับ คนสกลนครเลย
สกลนครใหญ่ยาวมากนี่ของดีกกอกของเรียวดำของดีกกอกดำเล็กมาก โอเคนะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์สับกระดิ่งสับตะไคร้กับช่องอุ้ยอะไรนะสับตะไคร้เหรอ
ค่ะสับตะไคร้ใบมะกรูดกดกระดิ่ง
แกงป่าเลยนะ ก็อย่าลืมติดตามมาช่องอุ๊บวิริยะชาแนลช่อง
ป้าถอนบ้านกกอก
โอเค เดี๋ยวเจอกันก่อนๆนะครับเตรียมต้อนรับปูพรมกันเลยนะคะ เจอกันค่ะ
โอเคครับ สวัสดีครับ
ขอบคุณค่ะ
โอเคครับ
เดินทางเรา
ไปไป